ป้า ป้าตะคิวกินไอ้ เจ๊ มึงนี่หน้าเหมือนสิงโตหินหน้าเมืองนะ ฝนตกทีไรแต่งหน้าอย่างนี้ทุกทีเลยเป็นไงวะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
เพื่อน มาถึงแล้ววะ
เออ
โอ้โหมึงดูฝั่งนู้นเงินสะพัดดีจังเลย
เข้าเข้าแถวรอเข้าห้องน้ำกันเลย
ห้องน้ำไหนเราเข้าแถวติดรางวัล
นี่จะถึงที่นี่กันแล้วหรือยังอ่ะ
ก็กูถามเข้ามาเขาบอกมันอยู่ที่นี่แหละ
ใกล้หรือยัง แล้วหรอ
เออ
เอางี้ก็คงที่นี่แหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไอ้ห่าใครวะเนี่ยแต่งตัวเป็นระเบียบวาทศิลป์เลย
เออ ก็แต่งเหมือนเรานี่แหละ
เฮ้ยพระเอกหมอลำนี่ว่า
ขอบคุณครับ
มีดวงมีดาวรอบดวงตาเลย เออหล่อด้วย
เขาอาจจะเป็นหมอดูก็ได้
ใจเด้อหมอดูที่ไหนจะมาแต่งตัวอย่างนี้เลยบ้า
อ่าไม่แน่หรอก
เฮ้ยเฮ้ย
ล่าสุดเขายังไปดูใจพ่อเขามาเลย
อ้าวพ่อเข้าใกล้ไปกันเลย
<laughs> ไม่ใช่ไปดูนี่ดูรถดูอะไรเงี้ย
นี่นี่แกตาคนนี้ นี่นี่รูปร่างดีเนี่ย
ครับ
โอ้ยปีนี้ดวงพุ่งดีจังเลย
ทำไมครับ
แต่งตัวก็หล่อนี่ออกซิงเกิลใหม่บางที
เออเออ
อ๋ออยากให้ร้องเพลงอยากฟังเพลง
แข่งกับน้องเอสอเนกลาภ
เพลงขอเพลงเลยนะ
ของน้องเอสนี่คนของใจใช่ไหมเออแล้วก็เพลงพ่อมดล่าสุด
เออ เพลงพ่อมด
มึงออกแข่งกับพ่อมดเลยกูว่าดัง
เพลงอะไร
พ่องตาย พ่อมดพ่องตาย
แล้วเนื้อเพลงจะร้องไงอ่ะ
ถ้าพ่อฉันตายจะจ้างพระให้สะกดมนต์ให้เพื่อนเพื่อนเดินวนให้เพื่อนทุกคนลุมเผาตัดรูปผู้หญิงใส่โลงพ่อเราให้พ่อตายขาเต้าบอกเพื่อนเราพองตาย
โอ้ไอ้เหี้ย
เป็นไงฮากินกลืนกินกลืน เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยคนที่ขำเนี่ยเขาสนับสนุนในพ่องตายเนี่ย
ขอบคุณด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะขอบคุณครับวันนี้นะจ๊ะ
หยอกหยอกหยอกป๊อก
ขอบคุณโอครับ
รัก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  นั่นนั่นไงเริ่มเริ่มเกาท้องแล้วนั่นไง
เฮ้ย
ขอบคุณจ้า
ป๊อกไม่ตายหรอกป๊อกยังอยู่ได้เป็นสิบ
โอ้เป็นสิบสิบปี
สิบเก้าแปด
เฮ้ย
เอ้ย
มันก็น้อยไป
โอ้โห
ขอร้องนะลุงสุขภาพแข็งแรงอยู่กับผมเป็นนานๆนะ
เราก็โด
ก็มึงคิดดูที่กูอำอย่างเงี้ยพ่อกูตายไปคนนึงแล้ว
อืม พ่อใคร
พ่อกู
อ๋อเหรอเออแล้วนี่มึงอำพ่อกูตอนไหนทำไมพ่อกูตาย
กูอำ เขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคเป็นแบบว่าเอ่อคนแก่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออยากให้รู้ไปแอบอำที่ไหนล่ะ
ไม่ได้อำเนี่ยตอนนี้กูอำลุงป๊อกแต่แปลกแล้วไม่ตายสักที
<laughs> เขาแข็งแรง
มึงโอ้โหป้าเลยพระคุณเอ้ย
เออถ้าเขาไม่อยู่ เออเข้ามาในเมืองอ่ะนานๆได้ทีว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้แม่กูขายที่ได้ก่อน
โอ้โหที่ดินเหรอ
ที่เคียบุรี พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วกูได้ประกาศ
ชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้พันไอ้พานุพัฒน์ <laughs> พานุวัฒน์
พานุวัฒน์
เออพานุวัฒน์
ใช่เปล่า
ใช่ดิกูมหาเล็กรัชดาพร้อมยัง
เออเออ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วทุกคนทุกคน บัดนี้องค์ท่าน พานุวัฒน์ เสด็จแล้ว
ประกาศแปลกๆนะตอนนี้
แบบ แบบที่ซ้อมเลย
ไป ไปตะคิวกินไอ้ ง่อยแดกไปแล้ว
มึงจะดึงทำไมแล้วกูยังไม่กลับมาที่เดิมเลยเนี่ย
วันนี้ตกจังหวะนะมึงเนี่ย อะไรเนี่ยมึงไม่ลำสวยๆที่ซ้อมอะไรนี่มันเอลวิส
ก็แบบที่ซ้อมไงไม่ถูกเหรอ
มันไม่ใช่
สงสัยกูตื่นเต้นว่ะจำผิดจำถูก
มึงเข้าไปอย่างนี้มึงโดนจับแน่เดี๋ยวกูเข้าไปก่อน
นะต้องทำอย่างทำให้ดูเลยเนี่ยกูดูอยู่
ไม่เคยดูลิเกไงหวะ
ข้างนอกนั่นแหละ ไม่เคยเลย
พรเทพพรทวี
ก็เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยดู
พระเอกนกรร้องสุดคำลำสุดแขนมึงดูนี่ท่าลำกูแกะมาเป๊ะเลย
ไหน
อุ๊ยแป๊บหนึ่งพรเทพเสี้ยนต่ำ
อ่ะ นี่ไงส่งน้ำหน้าเอ้า ปาให้กูเหยียบซ้ำเลย
ไม่ใช่นี่พรเทพนี่ซ้ายอยู่หน้าขวาอยู่หลัง
เอาเอา
ตาเขาจะเล่มองแม่
ตาเล่หรือตาลอยเอาดี
ตาเล่ตามเล่มองแม่นี่ตาเขาไปอย่างนี้นี่ หนับเข้าไปนั่น
ๆโอ้โหเออเออเออ
หนับเข้าไปนั่น
เอาไปนั่น
หนับเข้าไปนั่น
เอาเอาเอา
หนับเข้าไปนั่นพอถึงตรงกลางมึงซอยเลย
เอาเอาเอา
เฮ้ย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 
เอ๊ะ
โอ้มันมาขึ้นมาถึงนี่ได้ยังโอ๊ะ เฮ้ย หัวหน้าครับไม่ไม่กระแทกไม่บุบเลยอะไม่
จ้า เอา โอ้โหไมค์กูพังหมด
ฮะ
เออ
เลยไม่ระวังของเลย
ไม่
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเบลซื้อใช้ให้
เออเออ
ไม่หัวมันแตกไม่เป็นไรหรอกกะโหลกแตกทั้งแม่งมัน
เออ โอ้โห
ล้วนๆเนาะ มันมันคงจะกลัวฝนนะแนวเนี้ย
แต่เมื่อกี้เมียเราชอบ
นะ
เมียเราชอบมุกขายที่
เขาไม่เคยฟังเหรอ
เออไม่เคยมาบอกขายที่เกี่ยวเลยครับ
บอกแล้วให้มีผัวเป็นตลกขำทั้งคืน
ใครเนี่ย เป็นใครกัน
เอ๊ะขอให้พระองค์ทรงสวรรคต
เฮ้ย ทรงพระเจริญ
อารมณ์เขาเจริญไปว่า
แปลว่าขอให้เราดีขึ้นไปดีขึ้นไปเรื่อยๆเออ
สาธุ ครับพุทธเจ้า
ใครเนี่ย เป็นใครมาจากไหน
ทหาร
ทหาร
ครับ
เข้าไปนานเลยเนี่ย
ของใคร
แล้วรอแป๊บเดียว อ๋อไอ้พานุวัฒน์
พานุวัฒน์
ครับผม
พานุวัฒน์นี่คู่มั่นลูกสาวเรา
อ่าใช่เอาอ๋อเป็นลูกสาว
เออ
ใครเนี่ย
เอาเราเจ้า
เจ้า
ธรรมราชา
ถวายบังคม
อืม
อัน นี่
เมียจ้ะ
เมียเมียจ้ะ
จ้ะ
เสด็จแม่ชื่ออะไรพระเจ้าค่ะ
กาญจนาจ้ะ
โอ้โห
โอ้โห นี่ขนาดเบาแล้วยังเครืออีก และนู่นใครละไฮะ
โห เสียงใครอ่ะ
แม่ยาย
โอ้โห สงสัยสำลักก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเมื่อกี้เมื่อกี้ ไปกินร้านเดียวกัน
อ๋อ
เสด็จแม่
ถึงว่าฝนชุดแน่นนะเดี๋ยวเลย
ให้เสด็จแม่กาญจนาทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ อ้าวแต่ยนมารับเชิญได้เลย
เฮ้ย
ไม่ใช่
นั่นลูกชายเรา
เอ๊ะทำไม
โอ้โหมึงอำเป็นตายนเลย
ลูกชาย
ไอเวนี่ลูกชาย
แต่ยนต์ก็มาเมื่อคืนนี้
โอ้
ราชบุตร
ราชบุตร
บุตร